สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของโปเกมอนโปเกมอนกันต่อในตอนที่ ห้า นะ และด้านหลังของเราเนี่ยก็คือฟาร์มขนแกะอัตโนมัตินะคะที่เราทำไว้ชั่วคราวเนาะ ก็จะมีสีเหลืองกับสีขาวนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยจะสร้างสิ่งปลูกสร้างกันต่อนะ
เอ๊ะสีเหลืองนี่คุ้นๆนะเอ๊ะจะสร้างเป็นรูปอะไรนะ
ต้องมาดูต่อไปว่าอยากจะสร้างเป็นอะไรนะ แล้วนี่ฟาร์มปศุสัตว์ของเรา เราก็ทำเป็นฟาร์มแกะกับฟาร์มวัวไว้เผื่อๆนะคะ จะได้มีอาหารให้กินแล้วก็มีขนแกะไว้ใช้ด้วยนะ
เสียดายเนอะเลี้ยงเป็นโปเกมอนไม่ได้อะเพราะน้องวาร์ปหนีตลอดเลย
เออเหมือนนั้นเขาเป็นโปเกมอนเขาไม่ใช่ปศุสัตว์นะพี่เคน อันนั้นต้องละเว้นไว้ก่อน <laughs> พี่เคนทำทุกอย่างไว้กินไม่ได้นะ
โอ้อดกินเลยอะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาวิวัฒนาการอีโวโปเกมอนของเรากันต่อดีกว่าค่ะ เริ่มจากเจ้าตัวนี้กันก่อน เจ้าม้าโพนิตะค่ะ เราก็จะเอาเปลี่ยนร่างเป็นแกลลอฟค่ะ
โอ้ว้าวอุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
ไว้อย่างเท่อะดูดิ
โอ้ยดูหัวดินี่หัวร้อนร้อนสุดๆเลย
<laughs> น้องเท่น้องเป็นม้าไฟ
มันจะจิ้มหน้าคนขี่ไหมน่ะ
อุ๊ยเสียดายเนาะแบบว่ามันขี่ไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันขี่ได้มันจะเจ๋งเป้งไปเลยนะ เหมือนนกไง ถ้านกแบบขี่แล้วบินได้มันก็จะแบบว่าสุดยอดไปเลยอุ๊ยแต่ว่าแค่นี้ก็สวยแล้วล่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะที่เราจะมาพัฒนาร่างนะคะ นี่เลยค่ะก็คือเจ้าโดกัสนะคะ ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นมาตาโดกัสค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นแบบแก๊สสองหัวเนาะ
เอาเฮ้ยพาเพื่อนมาด้วย <laughs> มีสองหัวในตัวเดียว
มีหัวเล็กกับหัวใหญ่
แล้วคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
หน้าตามันพิลึกกึกกือมากเลยแต่ว่าในการ์ตูนน่ารักนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้าปูแครบค่ะ เจ้าแครบเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนร่างให้มันนะคะ พัฒนาร่างเป็นร่างที่สองค่ะ โอ้โห ดูเขาตัวใหญ่ขึ้นนะ
อ๋อหอปูอลาสก้าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะกินจุง
อืมท่าทางเขาจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ เราจะส่งเขาไปครัวไหนดีล่ะอ้าวไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> น้องกลัวแล้ว
เอาน้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยน้องไปสู้ทีหลัง แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้องชื่อว่าปิ๊ปป้า
โอ้ยน่ารักจุง
น่ารักปะล่ะ ฟันเหยินเนี่ยนะ ฟันซี่เท่าจอบเนี่ย เราก็จะมาอีโววิวัฒนาการร่างของน้องกันต่อค่ะ แต่ปิ๊ปป้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนร่างเป็นบิดารุค่ะ หางเป็นแพรเลยเห็นเปล่า
อ๋อหอตัวเบ้อเร่ออ้วนตุ้ยเลยอ้อมแก้มปูดเลย
อุ้ยนางอ้วนตุ้มปุ้ยดีอ่ะ
กินเยอะไปปะเนี่ย
ดูดิ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคราฟโปเกบอลของเราเพิ่มเติมค่ะ เราจะใส่เป็นแร่เหล็กลงไปนะคะ แล้วก็ผลไม้สีเทาค่ะ กับสีน้ำเงินลงไปนะคะ เราก็จะได้เป็น Heavy Ball มาค่ะ ตัวนี้น่าจะจับง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ลองคราฟไปดูแล้วกัน ต่อไปก็ใส่เป็นผลไม้สีเหลืองกับสีเทา แล้วก็สีน้ำเงินลงไปค่ะ แล้วก็สีขาวเนาะ เราจะได้เป็น Moon Ball มาค่ะ โอเค แล้วก็จะเก็บไว้ก่อนนะ ต่อไปก็ใส่สีแดงลงไปค่ะ แล้วก็ ผลไม้สีเขียวกับสีน้ำเงินลงไปนะคะ จะได้เป็นรัวบอลมาค่ะวิอันนี้สีสวยนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปใส่แร่ copper กับผลไม้สีเหลืองกับสีเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีขาวนะคะ เราจะได้เป็นซาฟารีบอลค่ะ ตัวนี้น่าจะจับพวกซาฟารีนะคะ แล้วก็คราวที่แล้วอ่ะน้องๆบางคนเนี่ยบอกให้เราเนี่ยออกไปตามหาจับโปเกมอนในตำนานนะคะ ไม่แน่ใจว่าใน mod ตัวนี้มันจะมีแบบโปเกมอนในตำนานหรือเปล่านะ ถ้าใครรู้นะคะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปให้พี่ด้วยนะ ถ้ามีโอกาสแต่พี่จะได้ออกไปตามหาไง
จะเจอสักตัวไหมนะวันนี้
แต่ตอนเนี้ยแม้แต่พิกาจูพี่ยังหาไม่เจอเลย
น่าดีอีวุยก็อยากได้นะ
ตอนนี้เราจะลงทะเลกันนะ เราจะไปแถบแถบริมแม่น้ำแล้วก็ไปแถบแถบทะเลแล้วก็ไปแบบ
ไปเลย
survey แถวแถวทะเลทรายนะคะ
ในเวลาออกแกนไลน์กันแล้ว
อันนั้นไม่ได้ไปหาสมบัติ อันนี้เราจะไปหาโปเกมอน <laughs> ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเจอตัวใหม่ๆตัวไหนบ้างนะ แต่ว่าอยากได้โปเกมอนธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆกันก่อนนะ พายไปเรื่อยๆแล้วก็ดูวิวใต้น้ำไปด้วยนะ
ลองมองที่มีป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทางสายนั่นอะไรนะเฮ้ย <laughs> นกกระจอกเทศ
นั่นนกสามหัวป่ะนะ
ไปดูดี
โอ้โห นกสามหัวจริงๆนะพี่เคนโดโดริโอเหรอเฮ้ย
ว้าว
ต้องเป็นนกสามหัว
น่ารักจุงเลยดูหางเป็นแพรเลยอะ
จับเลยดิป้า
เอาเลยเอาเลย
เลเวลสามสิบสามซะด้วย เอาละส่งไปท้าสู้ซะหน่อยสิ fighting ไปหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเลือดลดแล้ว โอ้
เบาๆนะเดี๋ยวตาย
อย่าเพิ่งตายนะอยากจับมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้บอลซาฟารีจับดูนะคะ มันน่าจะจับติดง่ายกว่าบอลนั้นอื่นนะเนาะ ลองดูดิ
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นได้ป่ะได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ้นอยู่ดิ้นอยู่วิจับติดจับติด
เฮ้ยได้แล้ว
นั่นไงนั่นไง เจ้านกสองหัวเป็นร่างแรกของนกสามหัวนะคะ ชื่อว่าเจ้าโดโดค่ะ
อุ้ยน่ารักจุง
นี่งูตัวนี้ชื่อว่าอาโบเปิดน่ารักดีนะ แต่ว่าสีของมันนี่แบบว่าน่ากลัวมากเลย ถ้าทางจะมีพิษร้ายแรงนะเนี่ย
โอ้โหไซส์นี่นะกัดไปนี่ไม่ต้องไปหาหมอเลยอ้อมตุ้ยเย่ลูกเดียว
โอ้ยน้องไม่ใช่งูเห่านะ <laughs> โอเคลองจับดูดิ
น้องเป็นงูหางกระดิ่ง
อ๋อน้องเป็นงูหางกระดิ่งเหรอ โอ้ยถ้างั้นก็มีพิษยิ่งร้ายแรงอะดิ นั่นไงจับติดละ เข้าไปอยู่ในตู้ พี ซีซะดีๆ
เย้ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อดีกว่านะ
แถวนี้มีเยอะดีจังเลยเนาะ
นี่มันแถบป่าสวรรค์หน้าเราแบบว่าเผื่อจะเจอโปเกมอนป่าจะแปลกๆอะนะ แถวนี้มีอะไรมั่งอะตัวนั้นเจอแล้ว
เฮ้ยนั่นมันนกนี่นะขอยาวด้วย
เอ้ยน่ารักอะพี่เคนนกโอนิดิวเหรอเอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็กำจัดซะเลยดีมาก
อ้าวเฮ้ย <laughs> แม่ไปด้วยเหรอ
อืม ไม่เอาไม่อยากได้นกอ่ะ
นกมีเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มาเลยสู้เขาหน่อยดิ <laughs> เอาจัดการซะเลยนั่นแหละมิดหลอด
โอ้โหหลับสบายเลยทีเดียว
กลายเป็นไก่ย่างห้าดาวไปแล้วดีมากดีมาก
ชิวชิว
ไปดูต่อไปดิมีตัวอะไรแปลกๆมั่งอยากให้ตัวหน้าตาแปลกๆอ่ะอืมแถวนี้มันน่าจะเลยป่าไปแล้วนะไปคือข้างบนดีกว่าพี่เคนข้างบนข้างบนเรายังไม่ได้ไปเดินข้างบนเลยนะเผื่อว่าข้างบนจะมีตัวแปลกๆกันเนาะอ๋ออเหมือนเราเห็นอะไรผิดปกติบางอย่างแปลกๆนะ
ฮะเห็นอะไรเหรอ
และเราก็ไม่เจอกับเจ้าแรดน้อย
อ้าวเฮ้ยเจอผู้เดียวอ้อมแล้ว
มันคือแรดไซฮอนเนาะ
โอ้โหตัวยังใหญ่เลยอ้อมอุ้ยน่ากอดจุง
เลเวลสามสิบสามถ้างั้นก็จับซะเลย <laughs> ทำไมจ้องตากันแบบนั้นล่ะเอาเลยจัดการเลยลูกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอืมใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งรุนแรงนะ
ข้าก็จะกำลังขู่กันอยู่ก็ได้นะ
เอาอย่าเพิ่งรุนแรงนะอย่าเพิ่งรุนแรงนะลูกนะเอออย่าเพิ่งตายนะอุ้ยเดี๋ยวจับก่อนจับก่อน
อดทนไว้
เอาซาฟารีบอลจับก่อนเนาะเอาละดิ้นแล้วดุกดิกดุกดิกอยู่ในบอลแล้ว
ได้ไหมได้ไหมเย้
สิ้นฤทธิ์ละจับอยู่หมัดแล้ว <laughs> ดีมากดีมากเพราะว่าแถวนี้มันน่าจะยังไม่เจออะไรเพิ่มนอกจากปูนะโอ้โห
เต็มเลยอ้อมโอ้โห
ริมชายหาดนี่ปูเยอะจังเลยเนาะ
พาของเรามาปล่อยกลับสู่ธรรมชาติไหม <laughs> เพื่อนเยอะ
<laughs> ไม่ได้มันเป็นของเราแล้วพี่เคนเราปล่อยไม่ได้ละเดี๋ยวเราจะลงทะเลกันดีกว่าลงมันตรงนี้นี่แหละ
ไปได้เวลาออกทะเลกันต่อแล้ว
เดี๋ยวเราจะพายเรือไปต่อนะ
ไปกันเลยดูซิข้างหน้าจะมีอะไรนะ
แต่ถ้าเดี๋ยวเจออะไรแปลกๆเราก็จะหยุดนะ
เฮ้ย เห็นอะไรแปลกๆทางขวาเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่ค่อยเห็นน่ะ
มันแวบขึ้นมาด้วยเมื่อกี้เดี๋ยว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 
ขอลงไปดูแป๊บนึงนะขอดำลงไปนิดนึง
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ตรงนี้เหรอขอลงไปดูก่อนดิอ๋อนี่ไงคอยคิงมันเป็นร่างแรกของเกลาดอส
โอ้ว้าว
โอ้โหเพียบเลยอ่ะ
ไม่รู้โตมาได้ยังไงนะหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลย
<laughs> คนละเรื่องเลยนะ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยมันเป็นปลาหมึกนะเมโนคุราเกะเนาะโอ้โหเหมือนไอ้นี่เลยพี่เคน
เหมือนอะไรเหรอ
ปลาหมึกกับชุบแป้งทอดอะ
เหมือนปลาหมึกจนน่าจับไปทำทาโกยากิเลยเนี่ยโอ้ยหิว
อุ้ยดูดิหน้าตาน้องตะมุตะมิดีเนาะเดี๋ยวเราจะใช้ท่าหลับนะคะโจมตีน้องก่อนเนาะน้องจะได้หลับอะนะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ลองจับน้องดูค่ะจะจับติดหรือเปล่านะ
นี่ลักหลับใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเราอาศัยจังหวะที่น้องโดนพิษหลับเนี่ยเราจะได้จับน้องให้ง่ายๆไงแค่นี้ก็จับอยู่หมัดแล้ว
เย้ได้มาอีกตัวนึงแล้วโอ้ชิลเลยนะอย่างนี้
เราได้ปลาหมึกมาเลี้ยงละ
ถ้าอย่างนั้นหลับให้หมดทุกตัวเลยเนาะ
<laughs> เราไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะถ้าเกิดแบบเจออะไรแปลกๆเราก็จะรีบหยุดเลยนะ
เฮ้ยนั่นไงตัวแปลก
อันไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่บนหัวอ้ามน่ะ มีกุ๊กไก่อยู่บนหัวด้วยคนอะไร
น้อย ไอ้ตัวนี้เจอจนชินแล้วแต่ลองลงไปดูดิน้ำมันก็ตื้นอยู่นะไหนดูดิเอ้ยมันคือเปลือกหอยมันคือหอยเชลเดอร์เหรอเฮ้ย โอ้ยหน้าตามันแลบลิ้นด้วยอ่ะ
น่ารักจุง
ถ้าอย่างนั้นก็จับซะเลยดีกว่านะโอ้โอ้แต่ว่าคนจับอ่ะจะขาดอากาศหายใจตายนะปึ๊บนี่ปาบอลใส่ซะเลยลักหลับลักหลับไป
ความลำบากของคนจับโปเกมอนน้ำ
นี่ไงพี่เคนเฮ้ยมันดุกดิกแล้วหยุดแล้ว
เย้ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เรียบร้อยเสร็จโจร
ชิวๆเลยนะอย่างเงี้ย
โอเคเราไปกันต่อเลยเนาะหวังว่าจะเจอปลาอะไรแปลกๆกันนะอยากได้ปลาแปลกๆอีกสักตัวนึงอ่ะอืมอยู่ไหนนะซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้เจ้าเกียร์ดอท
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ขวางทางนะเราน่ะเอาไปต่อไม่ได้เลย
โอ้ยเห็นแล้วตกใจเลยอ่ะว่ายน้ำสวยเนาะ
อยากเจอโปเกมอนในตำนานจังเลยไม่รู้ว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่านะ
เนาะอยากเห็นเหมือนกันน่ะเฮ้ยตัวอะไรข้างล่างอ่ะอ้อม
แต่ว่าในพิกซิมอนอ่ะมันมีอยู่นะเฮ้ยนั่นไงพี่เคนคีบาเนียตัวนี้ก็สวยดีนะน่าจับเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเอาออกซิเจนข้างบนก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งว่ายน้ำหนีด
จะทันไหมเนี่ยกว่าจะเจอตัวออกซิเจนหมดแล้ว
ิ ท้าตีกันก่อนดีกว่า <laughs> เอาเลยจัดการเลยโอเคน้องหลับไปแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหาอากาศหายใจก่อนเดี๋ยวเราก็จับน้องเลยเนาะ
ได้มาอีกตัวแล้วต้องไปทำตู้ปลาตู้ใหญ่ๆแล้วเนี่ย
อุ้ยจับติดด้วยล่ะอ๋อให้ยังชั่วหน่อยไม่ค่อยเปลืองบอลนะวันเนี้ยโอเคเอาโปเกมอนของเรากลับมาก่อนอุ้ยเจออีกตัวหนึ่งแล้วปลาทองโทซาคินโตะเหรอโอ้โหน่ารักจุงเบยมันเหมือนปลาคาร์ฟเลยนะแต่มันคือปลาทองอะเนาะ
ปลาทองมีเขาด้วย
เราท้าตีน้องแล้วเราก็ลองจับน้องดูเลยนะให้ลองดิอยู่เป้าอยู่เป้ามันต้องอยู่หมัดดินั่นไงเรียบร้อยเออเออโปเกมอนเขาเออมันมันจะหายใจไม่ออกโปเกมอนเขาก็จมน้ำได้ <laughs> โอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้บัสลาโอเหรอเฮ้ยมีแถบสีสามแบบมีสีแดงสีฟ้าสีขาวเหรอ
อันนี้สีอะไรอ่ะ
อืมน่าจะเป็นสีแดงนะแต่เราไม่จับน้องดีกว่าเราจัดการเจือนน้องกันดีกว่านะ
โอ้โหกิราโดสทีเดียวหงายเงิบเลยทีเดียว
เรียบร้อยกระดูกเป็นคนละเบอร์กันอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทะเลทราย
มาถึงก็เจองูกันเลย
อ้าวน้องติดทรายตายตุเย่ไปแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวอื่นดีกว่าเฮ้ยลังจอนไม่ดูดิพี่เคนจะดูโปเกมอน
เฮ้ยหลังโจร มีตัวอะไรบ้างอะแถวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้น่ารักเขาชอบไอ้ตัวนี้มันชื่อคาระคาระ
โอ้ยน่ารักจุงตัวนิดเดียว
นี่เลยมาท้าตีกันเลยอยากได้น้องมากเลยแหละ
อ๋อหอพ่อลูกหรือไงเนี่ย
อย่าจ้องตากันสิจ้องตากันทำไม
เฮ้ยตรงนี้ก็มีอีกตัวน่ารักจัง
เดี๋ยวไปจับเดี๋ยวขอจับตัวนี้กันนะอืมโปเกบอลเราก็ยังเหลืออีกหลายลูกเลยนะนี่ยังจับได้อีกเยอะปึ๊บนี่
เอาจับเลยเหรอไม่ต้องสู้เลยเหรอ
อืมลองจับดูก่อนเผื่อว่าจะติดอะนะ
เผื่อน้องกลัวใช่ป่ะนั่นไง
อ๋อนั่นไงนั่นไงจับติดแล้ว
เจอจ้องตาน้องกลัวนะรีบไปเลย
กระบองเพชรลาลาคัจิเอ้ยน้องตาลากอะชอบดอกไม้บนหัวน้องจังเลยเป็นดอกไม้กระบองเพชรอะเนาะ
หน้าตาเหมือนกระต่ายเลยเนาะ
ตัวนี้ขอตีนิดหน่อยละกันนะขอตีให้เลือดน้องมาลงลงหน่อยละกันอู้อู้เดี๋ยวน้องพยายามสู้
เบาๆนะ
หรือจะสู้หรือจะสู้ เดี๋ยวกันโอ้ยน้องตัวเล็กแต่น้องใจสู้เนี่ยเฮ้ยน้องไม่ยอมน้องไม่ยอมอุ้ยเลือดลดแล้วหลอดเหลืองแล้วหลอดเหลืองแล้วอ๋อของเรา
เอ้า
มองเท่งไปแล้ว
ไม่นะอย่าดงหลังไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรเรายังมีสเปรย์อีกหลายตัวเอาไปตีเลยลูกให้ตีให้หมดฤทธิ์เลยพอน้องอ่อนแรงเนี่ยก็จะจับน้องง่ายขึ้นนะแต่ลองจับนี้เพราะว่ามันต้องติดอาดีอาดี
นายเปล่านายเปล่า
ต้องติดแน่ๆต้องติดต้องติดติดเป้าติดเป้าเฮ้ยติด้
เย
เฮ้ยวันนี้ดวงดีอ่ะเนี่ยจับแล้วก็ติดเลยอ่ะไม่เหมือนเมื่อวันก่อนนะ
ไม่เหมือนมันก่อนเลยนะ
อุ้ยนี่ไงพี่เคนไอตัวนิ่ม
โอ้ยน่ารักจุง
ชื่อแซนเฮ้ยน่ารักอ่ะจับไปเลยละกันอยากได้มากๆเลยตัวนิ่มเนี่ย
น้องเจ้าตายิ้มกันด้วยอ่ะ
เอ้ยดูดิทำไมจ้องกันใกล้ขนาดนั้นสายตาสั้นนะเปล่าวะอุ้ยแดงละหลอดเลือดแดงละ
ดีนะไม่ตายอ่ะพอดีเลย
นี่ไงจับอยู่จับอยู่แต่ว่าแถวเนี้ยแซนเยอะมากเนาะตัวนิ่มเยอะมากกันแหละอยากจะได้กี่ตัวก็จับเอาเลยนะแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปฝั่งขนุนดีกว่า
เฮ้ยทางนู้นมีต้นอะไรด้วยอ่ะกินหน้าป่าไปดูดีกำลังหิวเลย
มะเขือเทศยังไงล่ะ
จริงดิอุ้ยมะเขือเทศ
ไม่เคยเห็นต้นมะเขือเทศเหรอ
โอ้ยขอเกลือดีจะไปจิ้มมะเขือเทศกิน
<laughs> อันนี้ไม่มีเกลือพี่เคนกินสดๆจากต้นไปเลยนะ
จิ้มน้ำทะเลก็ได้นะ
<laughs> นั่นไงโปเกมอนเขาเจอแล้วกระต่าย <laughs> เอาไม่ใช่เหรออ๋อ
นั่นไม่ใช่แล้ว นั่นมันกระต่ายไหมครับ
อ๋อกระต่ายไหมครับ <laughs> นี่เก็บมะเขือเทศไปด้วยพี่เคน
โอ้ว้าวเราต้องไปทำอาหารกินกันดีกว่า
เดินต่อเดินต่อออกเดินทางต่อบางทีเรามีความรู้สึกว่าเรามาเล่นตอนกลางคืนเนี่ยเราเห็นพวกแบบโปเกมอนแอบหลับไปนะโปเกมอนมันก็นอนหลับนะใน
เฮ้ย
Minecraft เนี่ยแล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะจับเนี่ยก็คือเมตามอนนะคะเป็นสลามเปลี่ยนร่างได้เนาะ
ไอตัวนี้อย่างโกงนะมันแปลงร่างเป็นโปเกมอนตัวอะไรก็ได้ที่เป็นคู่ต่อสู้ของมันน่ะ
นี่ไงถึงได้จับไง
โอ้โห ถ้าได้มานะเทพเลยนะ
อยากได้มากเลย เอ้ยอยู่เปล่าเมตามอน <laughs> เมตามอนในดื้อมากเลยไอ้ไม่ยอมให้จับใช่เปล่าอ่ะทุ่มด้วยลูกบอลเลยนะ
เฮ้ยตัวนี้มันโหดไม่ยอมง่ายๆหรอก
อ๋อไม่ยอมใช่ไหมดูดิไม่ยอมจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเอ้ยทำไมมันดื้อเงี้ยแล้วกันน้องไม่ยอมเข้าบอล
ของดีของดี
ลองอีกทีลองอีกที
น้องโหดนะน้องเลยไม่ยอมไปอ่ะ
เฮ้ยฮันนาโหดแค่ไหนแต่ก็หมดฤทธิ์นี่ไงได้มาแล้ว
เย้
โอเคไปต่อไปต่อ
ไว้ต้องลองไปเทสกันดูนะว่าจะเก่งเหมือนในการ์ตูนป่ะ
<laughs> ต้องไปลองดูอืมเดี๋ยวฟังคานุมันมีป้อมโจรด้วยนะ
อุ้ยระวังนะอ้าวเดี๋ยวติดแบดโอเมนงานงอกเลยนะ
เอ้ยเราไม่ได้ไปฆ่าหัวหน้ามันไม่เป็นไรหรอกเอ้ยพี่เคนแมลงปอ
เฮ้ยนี่แมลงปอ
ยันยันมาเหรอ เฮ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ยเหมือนน้องฮิมาลายันนะ <laughs> เอาแมงมุมไปสู้ดีกว่านะ
จับเลยจับเลยอุ้ยตาน่ารักจุง
ไหวปะเนี่ย น้องจะตายหรือเปล่าไม่รู้แมงปอมันบอบบางบอบบางอะนะ อุ้ยเหลืองแล้ว โอเค จับซะเลยดีกว่านะ เขาว่าแมลงปอมันจับง่ายนะ โอเค ลองปาดูก่อนละกัน ฟืบเอาตกน้ำ
อ้าวไปซะแล้วน้องจมน้ำอ่ะอ้อม
บอลจมน้ำแล้ว
โอ้ไม
ลุ้นว่าจะติดไหม
่
เฮ้ยติดติดได้แล้วได้แล้ว
เย้ ของแปลกของแปลกแถวบ้านเราไม่ค่อยมีเลยเนาะ
เดี๋ยวเราลองพยายามหาอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ อยากเจอโปเกมอนป่าอีกสักตัวหนึ่งอะนะ ให้ดูดิโอ้มันตัวอะไรอะไปดูหน่อยดีหน้าตามันแปลกจังเลยอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้มันชื่อว่าซิมโบล่า มันเป็นโปเกมอนนกปลอมนะ น่าจะเป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตอะเนาะ
เหมือนโคมไฟดูสิ <laughs> กลมดิกเลย
อ๋อมันบินได้ มันมีปีกเว้ยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็จับมันเลยละกัน
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเลยนะตั้งแต่เล่นมอดนี้มาเนี่ยจับดีๆนะอ้อมอย่าให้หลุดนะ
อ้าว โดนพิษหลับไปแล้ว
อ้าว
<laughs>
ถ้าทางจะง่วงนะ
น้องง่วงนอนหลับไปแล้ว
<laughs> น่าสงสารจุงเบย
<laughs> เราจะใช้มูลบอลจับแล้วกันเนาะ ฟิวหาดูดิ จับได้หรือเปล่า โอ้ยดุกดิกเฮ้ย เอ้ย นั่นไง อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่ในบอลละ
เย้ในที่สุดเราก็มีตัวแปลกๆแล้วชโย
เราจับได้เยอะเรายังไม่ได้ไปท้าสู้กันเลยนะพี่เคน
ดีแล้วว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเวลกันนะคราวหน้าได้มาอัพร่างใหม่ได้
ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกของโปเกมอนของโปเกมอนไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบโปเกมอนน่ารักๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย